สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่นำเสนอเรื่องราวของเครื่องบินสุดล้ำสมัยและประวัติศาสตร์การบินที่น่าทึ่ง วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุค 1970S สมัยที่ความฝันในการบินส่วนตัวกำลังเบ่งบาน และมีนักออกแบบคนหนึ่งชื่อจิมเบส จิมเบส ที่กล้าฝันใหญ่กว่าคนอื่นๆ เขาได้สร้างสรรค์เครื่องบินขนาดจิ๋วที่ท้าทายขีดจำกัดของอุตสาหกรรมการบิน นั่นคือ Bede BD-5J Microjet เครื่องบินเจ็ตขนาดเล็กที่สุดในโลก ที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนมุมมองของนักบินสมัครเล่น แต่ยังกลายเป็นดาวเด่นในภาพยนตร์เจมส์บอนด์ด้วยลองนึกภาพดูสิครับ เครื่องบินยาวแค่ 3.3 เมตร น้ำหนักเบาแค่ 162 กิโลกรัม แต่พุ่งทะยานได้ด้วยความเร็ว 351 ไมล์ต่อชั่วโมง มันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมที่ผสมผสานระหว่างความงามแบบนักบินรบกับความเรียบง่ายของเครื่องบินสมัครเล่น มาดูกันครับว่าประวัติศาสตร์ของมันเริ่มต้นอย่างไร และทำไมมันถึงยังคงเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในปี 1967 จิมเบสนักออกแบบเครื่องบินชาวอเมริกันที่เคยทำงานกับบริษัทใหญ่ๆ อย่างไพเปอร์และเชสนากำลังมองหาไอเดียใหม่ๆ ที่จะทำให้การบินเข้าถึงได้มากขึ้น ในสมัยนั้นเครื่องบินส่วนตัวส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินปีกคู่ขนาดใหญ่ ราคาแพงและซับซ้อนแต่เบสมีวิสัยทัศน์ที่ต่างออกไป เขาได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องร่อนชเลอร์ ASW-15 ที่มีโครงสร้างบางเบาและแอโรดีนามิกสูงและนึกถึงคำถามสำคัญว่า ทำไมเราต้องสร้างเครื่องบินใหญ่โต ถ้าเราสามารถทำให้มันเล็กจิ๋วและสนุกได้มากกว่า จากไอเดียนี้เบส BD5 ก็ถือกำเนิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1960S โดยเริ่มต้นเป็นเครื่องบินสมัครเล่นแบบคิตที่ผู้ใช้สามารถประกอบเองได้ที่บ้าน บริษัท Bede Aircraft Corporation เปิดตัวมันในช่วงต้นทศวรรษ 1970S ด้วยสัญญาว่าจะเป็น เครื่องบินไมโคร ที่ราคาถูกประสิทธิภาพสูงและเหมาะสำหรับนักบินที่อยากลองของใหม่ แต่แล้วความท้าทายก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่แรก เบสตั้งใจจะใช้เครื่องยนต์เฮิร์ตสำหรับเวอร์ชันโปรเปลเลอร์ แต่ปัญหาการส่งมอบล่าช้าทำให้บริษัทต้องหาทางออกใหม่ และนั่นนำไปสู่การเกิด BD-5J เวอร์ชันเจ็ตในปี 1973 เบสติดตั้งเครื่องยนต์มิโครเทอร์โบ TRS-18 Turbojet จากฝรั่งเศสซึ่งมีแรงขับเพียง 200 ปอนด์แต่เพียงพอที่จะเปลี่ยน BD-5 จากเครื่องบินโปรเปลเลอร์ช้าๆ ให้กลายเป็นจรวดบินส่วนตัวการบินครั้งแรกของ BD-5J เกิดขึ้นในปีนั้นแอร์ละมันสร้างความตื่นเต้นให้กับฝูงชนที่งาน EAA Adventure Oshkosh ทันทีแม้จะมีอุบัติเหตุเล็กน้อยจากการลงจอดเพราะ Thrust Attenuator ติดแต่ผู้ชมยังคงตื่นตะลึงกับภาพเครื่องบินจิ๋วที่พุ่งทะยานราวกับนักบินรบ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นการปฏิวัติที่ทำให้ทุกคนฝันถึงการบินเจ็ตส่วนตัว ลองมาดูรายละเอียดทางเทคนิคของ BD-5J กันครับ มันคือตัวอย่างขององค์การออกแบบที่เน้นความเบาและแอโรดินามิกอย่างแท้จริงโครงสร้างหลักทำจากโลหะอัลลอยน้ำหนักเบา ผสมกับคอมโพสิตบางส่วนเพื่อลดน้ำหนักลงให้เหลือน้อยที่สุด ความยาวโดยรวมอยู่ที่ 13 ฟุต 3 นิ้วหรือประมาณ 4 เมตร แต่ปีกกว้างแค่ 17 ฟุต ซึ่งทำให้มันดูเหมือนของเล่นแต่จริงๆ แล้วมันแข็งแกร่งมากทดสอบแล้วว่าทนแรง G ได้ถึง 6G ในโหมดบวก และลบ 3G ในโหมดลบเหมาะสำหรับการบินแบบแอโรบาติกนักบินนั่งในท่านั่งกึ่งนอนใต้ canopy ใสขนาดใหญ่ที่ให้วิสัยทัศน์ 360 องศาเกือบเต็มเครื่องยนต์เจ็ตติดตั้งตรงกลางลำตัว หลัง cockpit ทันทีทำให้เกิดเสียงคำรามที่ดังก้อง และแรงผลักดันที่รวดเร็ว landing gear เป็นแบบ Tricycle Retractable ที่ย่อเก็บได้หมดเพื่อลด drag ในอากาศน้ำหนักเปล่าแค่ 410 ปอนด์สำหรับเวอร์ชันโปรเปลเลอร์ แต่สำหรับ BD-5J มันเบากว่านั้นที่ 358 ปอนด์ 8 เพนนีทำให้มันเป็นเครื่องบินเจ็ตที่เล็กที่สุดในกินเนสบุ๊กด้วย ประสิทธิภาพของ BD-5J นั้นน่าทึ่งสำหรับขนาดนี้ความเร็วสูงสุดทะลุ 305 นอตหรือ 565 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเท่ากับ 351 ไมล์ต่อชั่วโมง ในสมัยนั้นมันเร็วกว่าเครื่องบินสมัครเล่นส่วนใหญ่เสียอีก อัตราการไต่บินอยู่ที่ 1,750 ฟุตต่อนาทีทำให้ขึ้นสู่ระดับ 18,800 ฟุตได้อย่างรวดเร็ว range การบินอยู่ที่ประมาณ 400-500 ไมล์ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่จุดเด่นคือความคล่องตัวมันหมุนวนได้เฉียบคมราวกับเครื่องบินรบ F-16 ในสเกลจิ๋ว stall speed อยู่ที่ 69 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งจัดการได้ง่ายสำหรับนักบินที่มีประสบการณ์ แต่สำหรับมือใหม่มันคือบททดสอบที่โหดร้าย Takeoff run สั้นแค่ 820 ฟุต และ landing ก็คล้ายกันทำให้เหมาะกับสนามบินเล็กๆ หรือแม้แต่ถนนในกรณีฉุกเฉิน Fuel Capacity 35 แกลลอนแต่ด้วยเครื่องเจ็ตมันกินน้ำมันเจ็ตแบบ Jet A ซึ่งราคาไม่ถูกแต่แลกกับความตื่นเต้นที่ได้ สิ่งที่ทำให้ BD-5J โดดเด่นไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นความรู้สึกในการบินลองจินตนาการดูครับคุณนั่งใน cockpit ขนาดกระทัดรัดรู้สึกเหมือนกำลังขับรถสปอร์ตบนท้องฟ้า canopy ใสให้คุณเห็นทุกรายละเอียดของท้องฟ้า และเมื่อ throttle เปิดเต็มเสียงเครื่องยนต์ TRS 18 คำรามดังก้องลำตัวสั่นสะเทือนเบาๆ แล้วพุ่งทะยานไปข้างหน้ากดคันบังคับเบาๆ ก็หมุนวนได้ 180 องศาในพริบตา มันคือเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อความสนุกแบบ pure aerobatic ไม่ใช่แค่บินตรงไปตรงมานักบินที่เคยลองบอกว่ามัน responsive มากเหมือนส่วนหนึ่งของร่างกายแต่ก็ demanding ด้วยเพราะถ้าคุณไม่ระวังมันจะเตือนคุณทันทีด้วย stall ที่เฉียบพลัน แต่ BD-5J ไม่ได้มีชื่อเสียงแค่ในวงการนักบินสมัครเล่น มันทะยานสู่จอเงินในปี 1983 กับภาพยนตร์เจมส์บอนด์เรื่อง Octopussy ที่แสดงโดยโรเจอร์มัวร์ในฉากเปิดเรื่องสุดระทึกบอนด์ขับเรนจ์โรเวอร์ลากเทรลเลอร์ที่ซ่อน BD-5J ไว้แล้วเมื่อทหารศัตรูไล่ตามเขาก็กระโดดเข้าไปใน cockpit เปิดเครื่องยนต์และทะยานทะลุฮังการ์ท่ามกลางการระเบิดและกระสุนมันคือฉากที่ทำให้ BD-5J กลายเป็นไอคอนทันทีนักบินสตันท์ชื่อจอห์น คอกกี้ ฟอร์นูฟเป็นคนสร้างและปรับแต่งเครื่องบินคันนั้นให้เหมาะกับการถ่ายทำ โดยใช้เวอร์ชั่นเจ็ตที่ปรับปรุงแล้วให้บินได้ใกล้พื้นมาก จนถึงขั้นทะลุอุโมงค์จำลองฉากนี้ไม่เพียงทำให้ยอดขายคิตพุ่งแต่ยังทำให้คนทั่วโลกหลงรักเครื่องบินจิ๋วนี้บอนด์ไม่ได้ขับมันแค่ครั้งเดียวใน Die Another Day ก็มีการอ้างอิงถึงมันอีกแต่ Octopussy คือจุดพีคที่ทำให้ BD-5J เป็น เจมส์บอนด์เจ็ตในใจแฟนๆ นอกจากฮอลลีวูด BD-5J ยังเป็นดาวเด่นในงานแอร์โชว์ทั่วโลก ตั้งแต่โอชคอร์สไปจนถึงแฟร์ในยุโรปทีมบินอย่างคอเจ็ตทีมที่สปอนเซอร์โดยบริษัทเบียร์คอใช้ BD-5J 3 ลำบิน formation aerobatic พุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงหมู่นวลใกล้กันแค่ไม่กี่ฟุตมันสร้างความตื่นเต้นให้ผู้ชมทุกครั้ง Bede Aircraft เองก็มีทีมเจ็ตทีมของตัวเองที่แสดงโชว์ทั่วสหรัฐอเมริกา นักบินอย่างฟอร์นูฟยังใช้มันในงานสตันท์ส่วนตัวทำให้ BD-5J กลายเป็นสัญลักษณ์ของ Extreme Aviation ในสมัยนั้นแม้จะมีอุบัติเหตุบ้างเช่นในปี 1973 ที่โอชคอร์สที่เครื่องลงจอดผิดพลาดเพราะ thrust lever ติดแต่โดยรวมแล้วมันพิสูจน์ตัวเองว่าคือเครื่องบินเจ็ตที่เชื่อถือได้สำหรับการแสดง แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้มีดราม่ามากมาย Bede Aircraft ขายคิตได้นับพันชุด โดยลูกค้าจ่ายเงินมัดจำ 200 ดอลลาร์ เพื่อจองแต่ปัญหาเครื่องยนต์ล่าช้าจากเฮิร์ตและซิโนอาทำให้การผลิตสะดุดผู้สร้างส่วนใหญ่พบว่าการประกอบคิตนั้นซับซ้อนเกินไปสำหรับ home builder มือใหม่โครงสร้างโลหะต้องจับคู่แม่นยำ canopy ต้องติดตั้งให้สนิทและระบบเจ็ตต้อง calibrate อย่างละเอียดสุดท้ายในปี 1979 บริษัทล้มละลายทิ้งลูกค้าพันคนไว้กับชิ้นส่วนไม่สมบูรณ์และสูญเงินรวมกว่า 10 ล้านดอลลาร์ FTC กล่าวหาเบสว่าหลอกลวงทำให้เขาต้องเซ็นสัญญาไม่รับเงินโครงการเครื่องบินเป็นเวลา 10 ปี มันคือจุดจบที่เศร้าของความฝันปฏิวัติการบิน และน่าเสียดายที่ BD-5J มีชื่อเสียงในด้านอุบัติเหตุด้วย จากข้อมูล NTSB มีรายงานอุบัติเหตุหลายครั้งส่วนใหญ่เกิดจาก Stall Speed ใน Low Altitude นักบินที่ไม่ชินกับเครื่องเจ็ตเล็กๆ มัก underestimate stall speed หรือ over control ใน turn แรงผลคือมีนักบินเสียชีวิตหลายราย โดยเฉพาะในช่วงปี 1970S 1980S ที่ผู้สร้าง jerry rig ด้วยเครื่องยนต์ชำรุดเครื่องยนต์ TRS 18 ชอบ flame out หรือ overheat ทำให้ไฟไหม้ลำตัวได้ง่ายแต่ไม่ใช่ทุกตัวนะครับ จาก 25 ลำที่สร้างเสร็จมีราว 12 ลำยังบินได้จนถึงทุกวันนี้ และสถิติโดยรวมของ BD5J ที่บินโดยนักบินมืออาชีพนั้นดีกว่ามาก มันคือเครื่องบินที่ dangerous ถ้าคุณไม่เคารพมันแต่ rewarding ถ้าคุณเข้าใจ แม้จะล้มเหลวเชิงพาณิชย์ BD5J ก็ทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่ มันพิสูจน์ว่าเครื่องบินเล็กสามารถมีประสิทธิภาพสูงได้ และจุดประกายให้เกิดมิโครเจ็ตสมัยใหม่วันนี้บริษัทอย่าง FLS Microjet และ BD Micro Technology ในโอเรกอนยังขาย kit ที่ปรับปรุงแล้วโดยใช้เครื่องยนต์ใหม่ที่เชื่อถือได้กว่า เช่น PBSTJ 100 ที่มี thrust มากขึ้นและปลอดภัยกว่าพวกเขามีสต็อกชิ้นส่วนเดิม และช่วยเหลือผู้สร้างเก่าๆให้บินต่อนักบินรุ่นใหม่ยังหลงใหลในเสน่ห์ของมัน โดยเฉพาะใน Community Experimental Aircraft ที่ EAA BD5J ยังคงปรากฏในแอร์โชว์และบางลำบิน Cross Country ไกลๆด้วยมันคือเครื่องบินที่สอนบทเรียนว่าความทะเยอทะยานต้องมาพร้อมความรับผิดชอบ แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้วิศวกรรุ่นหลังสร้างเครื่องบินส่วนตัวที่เข้าถึงได้มากขึ้น สรุปแล้ว Bede BD5J Microjet คือตำนานที่ผสมผสานระหว่างความฝัน ความท้าทายและความตื่นเต้นเข้าด้วยกันมันอาจไม่เปลี่ยนโลกการบินได้ตามที่จิม เบดฝันแต่ได้เปลี่ยนใจนักบินนับไม่ถ้วน และยังคงบินโฉบเฉี่ยวบนท้องฟ้าจนถึงปี 2025 นี้ ถ้าคุณเคยดู Octopussy แล้วหลงรักฉากเจ็ตไล่ล่า หรือแค่ชื่นชอบเครื่องบินจิ๋วที่ยิ่งใหญ่ ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับว่าคุณคิดยังไงกับ BD5J และอยากเห็นเครื่องบินคลาสสิกเรื่องไหนในวิดีโอหน้า ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์แชร์และ Subscribe ช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวการบินสุดมัน ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ